ครับ มาเมื่อนี้ผมจะใส่เป็นน้ำมันสองที่ของยี่ห้อแบล็กบูทิ้งดับตัวนี้ครับ สูตรเข้มข้นครับอยู่ข้างขวดก็เขียนว่าอัตราส่วนห้าสิบต่อหนึ่งครับ แต่ว่าผมจะใส่ยี่สิบต่อหนึ่งครับวันนี้ผมจะมีรีวิวเลื่อยยนต์ทั้งหมด เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสลับกองหลังเบิ่งนี่ครับผมวันนี้ผมจะเอาเครื่องไปรีวิวทั้งหมดจากตัวนี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดทั้งหมดเจ็ดตัวครับ เจ็ดตัวสามสี่ยี่ห้อนะครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นโทมิสึเดี๋ยวผมสีผ้ายางเบิ้งครับ นี่ครับเบิ้งทีละตัวเลยครับ โทมิสึตัวนี้นะครับตัวสีเขียว ครับตัวนี้ครับ อ่าแล้วก็โทมิสึตัวต่อไปครับ ผมเอาเป็นสามตัวเลยโทมิสึครับตัวนี้ก็จะไปรีวิว แล้วก็ตัวนี้ ตัวนี้ครับตัวกรองอากาศไอสี่เหลี่ยมตัวนี้ครับ เป็นมะม่วงนะ ตัวนี้ก็ไปรีวิวกัน แล้วก็มีตัวนี้ครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวไอ อ่ายี่ห้อไคโลครับ ไคโลครับไคโลนี่ตัวนี้ ตัวนี้ครับจะเป็นรีวิวตัดใหม่เนาะ ตัวนี้เป็นโครงสร้างค่ะสองศูนย์ส่วนสามทุกพิสือสามตัวนี้เป็นโครงสร้างห้าแปดศูนย์ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ห้าสองศูนย์แล้วก็ตัวนี้ครับตัวโรเวล อ่าโรเวลนี่ก็เป็นโครงสร้าง body ห้าแปดศูนย์เหมือนกันนะครับนี่ครับผม นี่ครับเดี๋ยวสิเอาไปตัดใหม่เบิ้งครับ ก็เคยทำคลิปตัดใหม่ดอกแต่ว่าเมื่อนี้ผมสิไปตัดแบบว่า ให้เบิ้งแบบโหดๆจะหน่อยนะครับแล้วก็ตัวต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ครับ เอ่อ ตัวนี้ครับผมเทารัส เทารัสตัว เอส เค หกแปดแปด ไอ ครับนี่ตัวนี้ ครับเนาะ และตัวสุดท้ายก็จะเป็นอาโต อาโตผมเคยมาขายอยู่ประมาณช่วง เอ่อสามปีที่แล้วครับเป็นอาโตเจ็ดห้าศูนย์ อี รุ่นยิบล็อกด้านบนแบบนี้ครับ อาโตอ่าอาโตเจ็ดห้าศูนย์มันมีหลายเวอร์ชันนี่พี่น้องนะ ก็รวมๆที่ประมาณนี้ครับนะผมจะเอาไปรีวิวตัดใหม่ให้เบิ่งประมาณนี้ครับ ว่าที่ไปตัดใหม่แม่เฒ่าหน่อย แม่ยายครับตอนแรกว่าที่ไปตัดใหม่จานิ่งตองพอดีแม่ยายมาเมื่อเช้านี่เพิ่นว่าไปตัดของแม่ลูกมีตั้งหลายต้นหรอกอืมก็เลยว่าเออ ตัดของแม่เฒ่าดีกว่าเนาะ อ่าส่วนคลิปต่อไปนะครับคลิปต่อไปผมสิเฮ็ดคลิปพาใหม่ ด้วยเลื่อยทั้งหมดนี้ ครับเฮ็ดคลิปพาใหม่เนาะ พาใหม่กันใส่บาสันนะพี่น้องเพราะว่า บาเหย้านี่มันต้องมีใบอนุญาตใช้งานมันถึงจะใส่มันถึงจะเอาไปเฮ็ดคลิปได้นะครับเนาะ ก็ที่ประมาณนี้ครับ ก็ ไปลุยกันเลยดีกว่าครับที่นี่ ถ้ารอติดตามรับชมคลิปต่อไปจากต่อจากคลิปนี้ครับ